เคล็ดลับความสำเร็จคืออยากรวยค่ะ เป็นเด็กที่ยากจนตอน5 ขวบไฟไหม้บ้าน คุณพ่อคุณแม่ทำอาชีพการเกษตรเป็นหนี้ติดหนี้ อายุ 15 ปีค่ะ มาทำงานโรงงานค่าแรง 150 บาท ทำมา 16 ปี ก็ยังห่างไกลกับคำว่ารวย จะมีอาชีพไหนที่มาตอบโจทย์ให้เรามีชีวิตที่ดีขึ้นได้ มันมีแพลตฟอร์มออนไลน์ค่ะของคนไทยแบบนี้ด้วยเหรอ
ลงทุนหลักพันก็เริ่มต้นได้
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ลงทุนหลักพันแต่มีรายได้
หลักล้านค่ะ ไม่น่าเชื่อนะคะว่าในระยะ 1 ปีเราสามารถที่จะช่วย 7,000 คนให้มีชีวิตที่ดีขึ้นได้ 1 ปีรับไปแล้วแบบงงมากๆเลยค่ะ 10 ล้านบาท
นี่ขอต้อนรับเข้าสู่ก้องสตอรี่ครับวันนี้ EP นี้ท้าทายมากๆเลยนะครับเพราะหลายๆคนถามผมว่าอินดีมคืออะไรวันนี้ฮะเชิญสมาชิกท่านหนึ่งของเรามาน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับใครหลายๆคนซึ่งตอนนี้นะฮะอาจจะพบกับปัญหาของการติดหนี้ตกงานมีปัญหาในครัวเรือนอยากมีรายได้ที่2รายได้ที่3แต่ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรครูไก่สวัสดีนะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะพี่ก้องค่ะ
ขอบคุณมากอุตส่าห์เดินทางมาหาเราจากจังหวัดเลย
ค่ะใช่ค่ะ
ฮะแต่ตอนนี้มาทำอินดีมเต็มตัว
ค่ะ เต็มตัวเลยค่ะ
ครูไก่ครับเหตุผลใดครูไก่ถึงมาทำธุรกิจออนไลน์ครับ
กระแสออนไลน์ปัจจุบันค่ะ มัน fever มากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจอะไรก็แล้วแต่ปัจจุบันนะคะ ที่ไม่ทำออนไลน์จะค่อยๆค่ะล่มสลาย ช่วงนี้ก็ดีค่ะโควิด มีผลกับการใช้ชีวิตของตัวเรานะคะ แล้วก็แพลตฟอร์มที่เราใช้อยู่แล้ว เราควรที่จะนำสื่อโซเชียลตรงนี้มาสร้างรายได้ให้กับตัวเราได้
แล้วก่อนที่จะมาทำอินดีมก่อนทำธุรกิจออนไลน์ครูไก่ทำอะไรมาบ้างครับ
ก็อดีตเลยนะคะ เป็นเด็กที่ยากจนถึงขั้นมากเลยที่บ้านนะคะ ตอน5 ขวบไฟไหม้บ้านนะคะ มีพี่น้องด้วยกันก็5 คน ไม่มีบ้านจะอยู่ เสื้อผ้าก็มือสอง คุณพ่อคุณแม่ก็ทำอาชีพการเกษตร เป็นหนี้ติดหนี้ติดหนี้ก็คือในหัวเราค่ะ มันรู้สึกว่าสิ่งที่คุณพ่อคุณแม่ทำอยู่เนี่ย มันไม่สามารถทำให้เรารวยได้เลย เลยคิดว่าเราต้องรวยให้ได้ ถ้าอยู่ที่บ้านเนี่ยก็ต้องไปทำอาชีพเหมือนคุณพ่อคุณแม่ เลยขอมาทำงานที่กรุงเทพได้ไหม อายุ 15 ปีค่ะ มาทำงานโรงงานค่าแรงก็อยู่ที่ 150 บาท ทำงานไปเก็บเงินแล้วก็เรียนหนังสือนะคะ จนจบป.ตรีค่ะ แล้วก็มาได้ทำงานที่เราคิดว่าเอ้ยเราจบแล้วอะเราน่าจะรวยได้นะ แต่ทำมา 16 ปีค่ะ ก็ยังห่างไกลค่ะ กับคำว่ารวย เลยมองว่าจะมีอาชีพไหนไหมอะที่หลังเลิกงานสามารถที่มาตอบโจทย์ให้เรานะคะมีชีวิตที่ดีขึ้นได้
เป็นอาชีพที่2
ใช่ค่ะ อาชีพที่2นั่นเองก็ได้นะคะมาศึกษาในช่องทางออนไลน์ว่ามีนะคะอาชีพอะไรทำได้บ้าง ก็เข้ามานะคะศึกษาในบริษัทอินดีมตรงนี้แหละนะคะว่ามันมีแพลตฟอร์มออนไลน์ของคนไทยแบบนี้ด้วยเหรอนะคะมันเป็นอะไรที่น่าสนใจศึกษาข้อมูลอยู่ก็ตัดสินใจทันทีเลยค่ะว่ามันคือสิ่งที่เราตามหาก็ ทำ1ปีตอนนี้รับไปแล้วค่ะแบบงงมากๆเลยค่ะ10 ล้านบาท
กี่บาทนะครับ
10 ล้านบาทค่ะ
10 ล้านบาทนะฮะขีดเส้นใต้ครั้งนะครับอินดีมแพลตฟอร์มคนไทย
ค่ะ
ครูไก่สร้างรายได้
10 ล้านบาทค่ะ
ครับหลายคนอาจจะไม่เชื่อไงหลายคนอาจจะบอกว่าทำปีเดียวได้10 ล้านจริงหรือเปล่าหลอกหรือเปล่าพิสูจน์ได้หรือไม่
ค่ะ จริงค่ะปัจจุบันนี้นะคะก็ทิ้งงานประจำนะคะมาทำอินดีมแบบ 100% เลย
ครับ
ด้วยการที่เราทำไปแล้วเจอปัญหานะคะเราก็ไม่ได้ยอมแพ้ในปัญหาแบบนี้ค่ะมันก็เลยสามารถที่จะต่อยอดนะคะไปแบบสู่10 ล้านได้ อินดีมนะคะเป็นแพลตฟอร์มของคนไทยที่แตกต่างนะคะซึ่งหลายๆคนนะคะอาจจะเป็นแม่บ้านก็ดีนะคะคนทำงานประจำก็ดีหรือนะคะนักธุรกิจที่มีธุรกิจเป็นของตัวเองกายเชื่อว่าในปัจจุบันนะอาชีพเดียวไม่ได้เพียงพออีกต่อไปนะคะโดยเฉพาะคนที่ทำงานประจำอะค่ะนะคะอย่างเพื่อนเลยอะค่ะถูกลดเงินเดือน 20-50% เพอๆนะคะก็มีคนแบบว่าถูกซองขาวไปด้วยค่ะเป็นอะไรที่เสี่ยงมากๆเลยกับการที่เรามีกระเป๋าเดียว
แล้วต้องลงทุนกี่บาทต้องมีความรู้อะไรบ้าง
เริ่มต้นเพียงหลักพันเท่านั้นในเรื่องของการเรียนรู้ตรงนี้ค่ะเราจะมีระบบของนะคะส่วนกลางของบริษัทนะคะแล้วก็ในส่วนของไก่เองนะคะที่จากประสบการณ์ในการทำการตลาดออนไลน์ตรงนี้แล้วก็คนที่สามารถสร้างรายได้6ยัน7หลักอะค่ะตรงนี้จะมาช่วยสอนในการทำเริ่มต้นตรงนี้อะค่ะ
อ๋อสมาชิกบางคนของเราได้ไป40 ล้าน
ใช่ค่ะ
ฮะ
40 ล้านแบบรู้สึกว่า มันเป็นธุรกิจอะไรที่ขนลุกอะค่ะ
คืออันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นจริงๆนะถ้าผมไม่ได้เห็นกับตาหรือไม่ได้รับรู้เรื่องราวตอนแรกผมไม่เชื่อนะ
ค่ะ
หลังๆอ๋อธุรกิจนี้มันสามารถเปิดโอกาสให้คนอย่างไม่มีข้อจำกัดจริงๆนั่นหมายความว่าจริงๆแล้วเราลงทุนหลักพันก็เริ่มต้นได้
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ลงทุนหลักพันแต่มีรายได้
หลักล้านค่ะ
และครูไก่มีทีมงานอยู่กี่ประเทศนะครับ
ตอนนี้ก็1ปีค่ะ60กว่าประเทศแล้วนะคะ
1 ปี60 ประเทศแล้ว
ค่ะใช่ค่ะในเส้นทางของไก่เองนะคะก็เป็นอะไรที่ไม่น่าเชื่อนะคะว่าในระยะ1ปีเราสามารถที่จะช่วย 7,000 คนตรงนี้ค่ะให้มีชีวิตที่ดีขึ้นได้ในทีมงานของไก่เองนะคะหลายคนค่ะที่ปัจจุบันค่ะยังไม่เจอหน้ากันนะรับรายได้หลักล้านไปแล้วค่ะ
พอมันมีออนไลน์ปุ๊บนั่นหมายความว่าธุรกิจออนไลน์แบบอินดีมเนี่ยสามารถมีสมาชิกอยู่ต่างประเทศก็ได้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเขาใช้ช่องทางเลยค่ะว่าหลังเลิกงานเข้ามาศึกษาแล้วก็มีทีมงานที่อยู่ในประเทศไทยคนหนึ่งค่ะ30 ล้านค่ะ
ครับ
ที่ล้มจากธุรกิจเคยมีรายได้10 ล้านค่ะจากเปิดธุรกิจแบบ10 สาขาแต่กลายเป็นว่าเจ๊งติดลบแบบนี้ค่ะเลยคิดว่าเราจะไปลงทุนอะไรอะที่สามารถที่มีนะกำไรมาใช้หนี้30 ล้านพอมาเจออินดีมตรงนี้ค่ะเขามองว่าใช่เลยอะมันสิ่งที่เขาตามหาเลยมาขอบคุณด้วยค่ะว่าขอบคุณนะผมตามหามา3 เดือนแล้วว่ามันมีธุรกิจแบบนี้ด้วยเหรอที่สามารถทำให้ผมแบบว่านอนหลับได้แบบนี้ค่ะ
ครับ ไม่ได้หลอกกันใช่ไหม
ไม่ได้หลอกค่ะ
ไม่ได้หลอกเพื่อนๆใช่ไหม
ค่ะไม่ได้หลอกค่ะ
อันนี้จริงใช่ไหมเดี๋ยวมาหาว่าผมมาโฆษณาหลอกกันหรือเปล่า
อันนี้เรื่องจริงค่ะนะคะ
ก็มีหลักฐานก็ไปคุยกับครูไก่ได้
ค่ะหลักฐานนะคะทักมาคุยได้นะคะ
ครับ อันนี้ถามครูไก่ครับอะไรคือเคล็ดลับความสำเร็จของครูไก่เพราะว่า หลายคนอาจจะทำได้หลายคนทำไม่ได้พอทำไม่ได้ก็จะบอกว่าหลอกหรือเปล่าเพ้อฝันหรือเปล่าขายฝันหรือเปล่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงหรือเปล่าและอะไรคือความสำเร็จที่ครูไก่มีในขณะที่คนอื่นทำไม่ได้
เคล็ดลับความสำเร็จวันนี้ค่ะเรามีเป้าหมายนะคะอย่างส่วนตัวไก่เองค่ะคืออยากรวยค่ะตั้งต้นอยากรวยแบบนี้เราเลยรู้สึกว่าเราต้องทนต่อสู้ให้ได้กับสิ่งที่เราเจออะไรเราก็ไปเรียนรู้เพิ่มเติมนะคะในส่วนของออนไลน์ค่ะก็จะมีคอร์สเยอะแยะมากมายมาปรับใช้ในธุรกิจเจอการปรับเปลี่ยนของแพลตฟอร์มที่เราใช้อยู่แบบนี้ค่ะเราก็ไปเรียนเพิ่มเติมแบบนี้เรื่อยๆเลย
คำว่ารวยในมุมมองของครูไก่นี่คือ
คำว่ารวยนะคะหลายๆคนอาจจะให้นิยามคำว่ารวยที่แตกต่างกัน1ล้านก็รวยแล้วนะคะ10ล้านก็รวยแล้วนะคะส่วนตัวไก่มองว่ามันต้อง100 ล้าน นะคะเพราะว่าอยากมาออกรายการค่ะ
<laughs> ยินดี
<laughs> ใช่ค่ะมันต้อง100
เชิญเลยครับ
ล้านค่ะหลายๆคนอาจจะบอกว่า1ล้านอ่ะก็โอเคแล้วแต่เรามองว่าวันนี้ชีวิตเรามันก็แค่โอเคค่ะแต่ส่วนตัวเราถ้ามีมากกว่านี้เราสามารถจะช่วยเหลือคนอื่นได้ด้วยนะคะโดยเฉพาะความรู้ด้านออนไลน์ตรงนี้คนที่ไม่รู้อ่ะได้เข้ามาเรียนรู้แล้วสามารถที่จะมีธุรกิจของตัวเองค่ะไปต่อยอดได้แบบนี้
ต้องนับถือนี่จริงๆนะครับก็คือว่ามาบอกในรายการเราเลยก็คือตั้งเป้าหมายคือจะไป100
นะคะ
ล้าน
ค่ะใช่ค่ะ
ตอนนี้ได้มาแล้ว
10 ล้านค่ะ
ขาดอีก
90ค่ะ
ก็ขอเป็นกำลังใจให้เพราะว่าสำคัญที่สุดเลยคืออย่ากลัวอย่าอายอย่าดูถูกตัวเองว่าเราจะไม่สามารถตั้งเป้าหมายได้
ค่ะ ใช่ค่ะ
ตั้งเป้าหมายและเดินทางไปให้ถึง
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็โอกาสสำเร็จคือสำคัญสุดคือต้องมีจุดหมายปลายทางให้เราเดินทางไปขออนุญาตถามในฐานะครูไก่เป็นตัวแทนของคนทำออนไลน์ที่ประสบความสำเร็จจริงๆแล้วเนี่ยการจะทำออนไลน์ให้ประสบความสำเร็จเราต้องมีคุณสมบัติอะไรบ้าง
ใช่ค่ะ ไก่เชื่อว่าไม่ว่าวันนี้เราจะจบหรือไม่จบอะไรก็แล้วแต่แต่มันเป็นความรู้ที่ใหม่เพียงแค่ว่าวันนี้ค่ะเรามีใจที่อยากที่เปลี่ยนแปลงชีวิตจริงๆไหมก็แค่ว่าเข้ามาศึกษาเท่านั้นเองไก่เชื่อว่าทักษะค่ะทุกคนสามารถฝึกได้ไม่ว่าจะจบป.4 นะคะหรือไม่จบหรืออาจจะจบด็อกเตอร์ก็ดีไก่เชื่อว่าเส้นทางตรงนี้ค่ะสิ่งที่เราจบมาไม่สามารถเอามาใช้ได้นะคะมันเป็นความรู้แบบเฉพาะนั่นเองแต่ตรงนี้ค่ะเราสามารถที่เข้ามาเรียนศึกษาได้
ผมเชื่อว่าหลายๆคนนะอาจยังไม่รู้ว่าจะจัดการชีวิตยังไงอาจจะไม่มั่นใจกับการที่เราจะมีอาชีพที่2หรือที่3อาจจะไม่มั่นใจในอินดีมบอกเพื่อนๆหน่อยได้ไหม
ในส่วนของการที่จะเข้ามาศึกษาว่าเอ๊ะหลอกลวงหรือเปล่านะคะของจริงไหมในสิ่งที่ไก่มาแชร์ในวันนี้นะคะไก่มั่นใจได้เลยนะคะว่าสิ่งที่ไก่นะคะเดินทางมาสู่ทุกวันนี้ค่ะมันเกิดจากประสบการณ์ที่เราเรียนรู้แล้วก็ทำได้นะคะแล้วก็ส่งต่อได้จริงๆก็ตอนนี้ท่านไหนนะคะที่สนใจนะคะในการที่จะมีรายได้กระเป๋าที่2 3 4ทำงานประจำอยู่ก็ดีเจ้าของธุรกิจก็ดีแม่บ้านก็ดีช่องทางออนไลน์ตรงนี้เราเปิดให้มาเรียนรู้ศึกษาก่อนถ้ามาศึกษาแล้วมองว่ามันไม่ใช่แนวทางของเราก็ไม่เป็นไรก็แค่ว่าได้เรียนรู้นะคะเครื่องมือออนไลน์ของเราไปปรับใช้ได้
ก็สำคัญคือเปิดโอกาสให้ตัวเอง
ใช่ค่ะ
มีค่าใช้จ่ายไหม
ไม่มีค่ะ
ไม่มั่นใจก็ยังไม่ต้องจ่าย
ใช่ค่ะ
เอาให้มั่นใจแล้วค่อยจ่าย
ใช่ค่ะ
อ๋อก็ซื่อๆ
ค่ะ
ก็ชอบก็เดินต่อไม่ชอบก็ไม่เป็นไรสำคัญที่สุดคือขอให้เปิดโอกาสให้กับตัวเอง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็ขอให้มีใจขอให้เปิดใจแล้วก็เปิดโอกาสให้กับตัวเอง
ใช่ค่ะ
ไม่ว่าจะทำธุรกิจอะไรออนไลน์ที่ไหนหรืออะไรก็แล้วแต่สำคัญสุดขอให้มีใจที่สำคัญในการเปิดโอกาสให้กับตัวเองและนี่ฮะคือสิ่งที่เกิดขึ้นจริงนะตอนนี้นะฮะเกี่ยวกับอินดีมนะครับชอบไม่ชอบไม่ว่าอะไรขอความคิดเห็นได้สำคัญที่สุดนะฮะขอให้ทุกคนเปิดใจเปิดโอกาสกับตัวเองเพราะตอนนี้และโอกาสต่อๆไปอาชีพที่2ธุรกิจที่3กิจการที่4เป็นสิ่งจำเป็นสำหรับพวกเราทุกๆคนฮะชอบสิ่งไหนก็ไปค้นหาสิ่งนั้นฮะสำคัญที่สุดก็เหมือนที่ครูไก่บอกคือเปิดโอกาสหาความรู้แล้วก็เปิดสิ่งใหม่ๆให้กับตัวเองครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณครูไก่มากๆเลยนะครับตามมาหาเรา
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะขอบคุณพี่ก้องเช่นกันค่ะ
ครับ